สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่น Stellar Blade จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Stellar Blade คือเกม Hack and Slash ที่มีเสน่ห์เอามากๆ ครั้งนี้ผมได้เล่นมาแล้ว จึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ Stellar Blade จะเล่าถึงในครั้งหนึ่งเมื่อเอเลี่ยนเนี่ยเข้ามาบุกโลกนะครับ จึงทำให้เกิดสงครามขึ้นระหว่างมนุษย์กับเอเลี่ยนนะครับ และตัวเอกของเราอย่างน้องอีฟนะครับก็มีภารกิจที่จะต้องกอบกู้แผ่นดินกลับคืนมาให้ได้ ตัวเกมจะเน้นเป็นแอคชั่นสไตล์ฉายเดี่ยวซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ใครที่เห็นเกมแรกๆเนี่ยจะนึกว่าเกมเนี่ยขายเน้นเซ็กซี่ เน้นตัวละครนะครับ แต่ผิดเลยนะครับ ตัวเกมมันทำแอคชั่นได้สนุกเอามากๆนะครับ แล้วยังมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามอีกด้วยนะครับ จุดนี้เนี่ยเกมเนี่ยทำได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบเกมกราฟิกนะครับ ตัวละครบทสนทนาทำให้เราเนี่ยน่าติดตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเลย ในส่วนของ gameplay นะครับเป็นแอคชั่นที่สนุกนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องจดจำท่วงท่าของศัตรูนะครับ เราจะต้องทำการหา parry ทำ combo ในการต่อสู้นะครับ ใช้ความสามารถของตัวละครนะครับ ใครที่เคยผ่านการเล่น Devil May Cry นะครับ หรือแม้กระทั่ง Bayonetta นะครับ เกมเนี่ยจะมีรูปแบบคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือเป็นแอคชั่นที่เน้นท่วงท่านะครับ ใช้ความสามารถในการต่อสู้ใช้ skill นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือท่วงท่าของเกมนี้ในการต่อสู้เนี่ยมันผสมผสานระหว่างความเท่ความเซ็กซี่ของตัวละครนะครับ ถือว่าใครที่เล่นน้องอีฟนะครับผจญภัยต่อสู้กับศัตรูเนี่ยถือว่าสนุกนะครับ แล้วก็ได้เห็นท่วงท่าในการต่อสู้ที่งดงามไปด้วย ตัวเกมยังสามารถให้ผู้เล่นนะครับเปลี่ยนชุดนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายรวมถึง up skill ระหว่างทางได้ด้วยนะครับ ก็คือจะมีจุดพักเนี่ยทำให้ drop อารมณ์ของผู้เล่นลงนะครับผ่อนคลายในช่วงที่ผ่านมาในการต่อสู้อันหนักหน่วง อีกจุดหนึ่งที่ผมต้องชื่นชมเลยนะครับ ก็คือการออกแบบดีไซน์ของตัวละครเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็เท่มีความไฮเทคนะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยทำออกมาได้น่ากลัวนะครับ น่าสยดสยองนะครับ ผมต่อสู้กับศัตรูหลาย ๆ ตัวเนี่ยผมบอกเลยครับว่าออกแบบมาได้น่ากลัวนะครับ แม้กระทั่งขณะเราต่อสู้อยู่เนี่ยมันก็มีท่าทางนะครับ แล้วก็มีการใช้ท่าทางต่างๆ ที่ค่อนข้างดูน่าเกรงขาม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ออกแบบศัตรูได้เจ๋งนะครับ ถูกใจผมเลย เพลงประกอบในเกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ได้อรรถรสนะครับ มีความตื่นเต้นนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะครับ ถ้าบทเพลงแล้วก็ตัวเกมนะครับ บรรยากาศเนี่ยมันอยู่ในโทนเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกอารมณ์ในการเล่นเกมอย่างไหลลื่นไปด้วยในตัวนะครับ และตัวเกมยังรองรับภาษาไทยนะครับ ถือว่ามีการแปลได้ดีนะครับ อาจจะมีข้อตินิดหน่อยก็คือในส่วนของตัวหนังสือนะครับ มันเล็กจริงๆนะครับ อย่างผมเล่นบนทีวีเนี่ยผมต้องเพ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันเล็กนะครับ แต่ก็อยากให้มันปรับให้ ใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกหน่อยก็จะดีขึ้นเลยครับ สรุปโดยรวมนะครับ Stellar Blade นะครับ ใครที่มองผ่านๆนะครับ เห็นตัวละครสุดเซ็กซี่ มีความสวยงามแบบนี้นะครับ แต่ตัวเกมเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เป็นเกมแอคชั่นที่คู่ควรนะครับสำหรับเหล่าเกมเมอร์จริงๆ อยากให้ลองไปสัมผัสกันดูนะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ